วันนี้มาทำเมนูน้ำซุปหมูสับตุ๋นไข่ค่ะ หวานหอมอร่อย จบในชามเดียวเลยแบบนี้ น้ำซุปใส่กิ๊ก เตรียมสามเกลอโดยโขลกพริกไทยกระเทียมและรากผักชี จากนั้นตักขึ้นใส่ไว้ที่หมูสับ ปรุงรสหมูด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว และซอสปรุงรสตรา Madame Tuang ค่ะ เตรียมก้านผักกาดขาวซอยบาง ผสมกับหมูสับ ให้ใส่ไว้ที่ก้นถ้วยเลยค่ะ จากนั้นตอกไข่ลง1ฟอง ตามด้วยกุ้งแห้ง นำไปนึ่ง ปิดฝาให้เรียบร้อย ประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อครบ 10 นาทีแล้ว เราก็ใส่เห็ดลงไป ค่อยๆเทน้ำซุปให้พอท่วม นึ่งต่อไปอีก 5 นาที จนสุกพร้อมเสิร์ฟโรยต้นหอมลงไปค่ะ
ซุปหมูสับตุ๋นไข่ค่ะ ซุปนี้มีน้ำซุปใส่กิ๊กหวานหอม ใครๆก็ชอบค่ะ ทำง่ายในหม้อใบเดียวจบเลยค่ะ
เนื้อหมูสับนะคะ ก็จะหอมสามเกลอค่ะ รสกลมกล่อม มีกุ้งแห้งแบบนี้ด้วย อร่อยค่ะ